ดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผม ได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดศูนย์กับห้านะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หกนะครับ สำหรับห้านะครับก็จะมีศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่งแล้วก็เจ็ด หนึ่งนะครับสำหรับตัวเด่นสามตัวนะครับก็จะมีศูนย์ แปด ห้านะครับเจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สามนะครับและเก้า เก้า หกนะครับแล้วก็ห้า หก ห้านะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะมีนะครับกันไว้สี่ตัวนะครับก็จะมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ห้า ห้านะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินคิมพารวยนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ